อาชีพอิสระแม่ค้ามอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ทำประกันสังคมได้จ่ายน้อยสิทธิประโยชน์เยอะ จะสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ หรือชำระเงินสมทบมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ก็ได้ ไม่มีค่าธรรมเนียมที่เคาน์เตอร์
ก็ ทำการประกอบครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยน จุดซีลแล้วเรียบร้อยครับกระปุกพวงมาลัยครับรั่ว แล้วก็จะมีชุดออยล์ข้างเครื่องครับ ก็เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนิดหน่อยครับ ที่ตัวรถ ตัวนี้ก็เป็น O-ring ที่เปลี่ยนของใหม่ครับ นี่ ของเดิมขาดแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็ เนี้ย อัดกาวมาพร้อมครับ โอ้นี่ครับมันขาดตรงนี้ อันนี้มันขาดอยู่แล้วนะครับ มันเลยรั่วครับ แล้วก็ตัวนี้ซีลกระปุกพวงมาลัยก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ จบแบบไม่เจ็บครับคันนี้ก็ ถือว่า ผ่านครับ เดี๋ยวจัดการล้างทั้งระบบแล้วเปลี่ยนของเหลวให้ลูกค้าด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ